อย่าลืมติดตามช่องน้อง บี เอ็ม กันด้วยนะคะ โดยการกดตรงนี้ ฟืบ ก็ติดตามแล้ว วันนี้น้อง บี เอ็ม จะมาเล่นอะไรเนี่ย
เลี้ยงอันนี้
อะไรเขาคืออะไร
โอจะหยาม
ก็คือใบฉลาม
เขาคือปลาฉลาม
ใบฉลาม
อ่า อันนี้เป็นปลาฉลามบังคับในน้ำ อืม หมุนได้สามร้อยหกสิบองศา ชาร์จแบตได้ อ่า เดี๋ยวแม่เบนลองแกะให้ดูนะ
อยากจะ แม่หนูอยากจะจะจะ
ได้ได้
แม่ว่าหนูจะกลัวไหม
หนูจะกลัวไหมอ่ะ
ใช่หนูจะกลัวกลัวกลัว
กลัวไหม กลัวเหรอ มาให้พี่บอมเล่นแล้วกันนะ
ใช่ กู กู
โอ้
หนูหนูหนูจะเล่นหนูจะเล่น
โห โอ้ โอ้มีอะไรเนี่ย โอ้ โอ้
กลัว
<laughs> มีเด็กตื่นเต้นนะคะ
ไอ้เวลา
โอ
อ่าอันนี้
เดี๋ยวเล่นไอ้มันฉลามนั่งอ่ะ
้
อ๋อมีสายชาร์จเลย
โอ้
เนี่ยแล้วก็มีอันนี้นี่ไข
โอ้เดี๋ยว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 
มันฉลามวะ
โอ้ ต้องประกอบก่อน
ใช่ฮะ นี่ฮะปลาลิน
เนี่ย
อ่า อันนี้เป็นที่บังคับนะคะ
มันมีมาวาง
อันนี้เป็นหาง
มันมีมาวางอ่ะ
เออ อันนี้เป็นตัว ไหนไหนไหนแม่แม่เป็นดู
อันนี้
อ่า น่าจะว่ายน้ำ เราก็ประกอบเสร็จแล้วนะคะ นี่ลองไฟแล้วก็ใส่ถ่านเรียบร้อยแล้วนะ อ่า นี่ ถือพ่ออาร์ต สวยไหมเพื่อนๆ ตัวสีเทาด้วยนะ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าลงอ่างแล้วจะว่ายได้ไหม
มันไม่ใช่เลย
อ่า เดี๋ยวรอน้ำแป๊บนึงนะคะ โอ้ ชอบไหมครับ ชอบครับ โอ้
ไว้ไว้
เดี๋ยวลองให้พี่บอมบังคับก่อนนะครับ
ให้ให้หนูบังคับกลาง
อ่า ลองให้พี่บอมบังคับดูก่อนว่าใช้ได้ไหม เดี๋ยวพอใช้ได้แล้วน้องบีเอ็มก็บังคับ โอเคไหมครับ อ่า เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ตอนลงน้ำนะ
หนูบังคับเอง
อ่า อ่า พี่บอมเปิด อ่า เดี๋ยวน้องบีเอ็มปล่อยลงน้ำ
น้องเอ็มไปแล้วนะ
โอ้โห เฮ้ย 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 โอ้โห
มาไม่หนูไม่ใช่หนู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยไม่ได้ไม่ใช่
มันว่ายได้
ให้น้องให้น้องลูก
ให้พี่บอมบังคับให้ดูก่อนสิ น้องบีเอ็มยังทำไม่เป็นหรอก
ให้น้องเลย
อ่ะหนูปิดทำไม
เห็น หนูปิดนะลูก ก็ให้พี่บอมสอนก่อน ให้พี่บอมสอนเนาะ นี
นี่ไง
่
ได้อันนี้ซ้ายขวา
อ่า
อุ้ยอันนี้ตรงอันนี้ถอยหลัง
หนูจะ
โอ้ถอยหลังได้ด้วย
แต่ถอยหลัง ใช่
โอ้ เออ อ่ะ ได้ไหม
ไม่
ได้ได้ อ่ะ ให้พี่บอมช่วย ให้พี่บอมช่วย เออ
เดิน อ่านั่นแหละ
เออ อ่ะ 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 หวงแต่ไม่เป็นนะ โอ้ ได้แล้ว ได้แล้ว โอ้โห สุดยอดเลยเลย แบ่งกันเล่นนะครับ เข้าใจไหมครับ แบ่งปันไหมครับ ครับ
สนุก
โอ้โห กดไม่เป็นอะให้พี่บอมบังคับให้ดู ให้พี่บอมบังคับให้ดู โอ้โห
เร็วนะไอตัวนี้มันเร็วนะ
โอ้
ถอยหลังได้ด้วย
ขาแรงนะเนี่ย
แมวอุ้ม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 
โอ้โห เอาพี่บอมอุ้มน้องหน่อย พี่บอมอุ้มน้องหน่อย
หนูจะทำเอง
อ่ะอ่ะอ่ะแบ่งกันแบ่งกัน โอ้โห ตัวนี้ซื้อมาราคา สี่ร้อยเก้าสิบ ใช่ไหมพ่อ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็ไม่แพงมากนะคะน้องๆ ไปหาเล่นกันสนุกสนุกเอาไปว่ายน้ำได้เลยนะเนี่ย
อืม อ่า
โอ้โห ปลาฉลามว่ายน้ำได้ทั่วเลย
อ่ะหนูปิดทำไม
<laughs> ให้พี่บอมช่วยสิลูก
ถอยหลังก่อนถอยหลัง
โอ้ถอยหลังได้ด้วย โอ้โห
โอ้ยเจ๋งอ่ะ
แล้วทำไมถืองั้นนะลูก เอาเอา
เจ็บแล้ว
โอ้ ไหนแม่เป็นของบังคับบ้างนี่ แม่เป็นของบังคับบ้างนี่
ไม่ไม่เลยนะ
โอ้โห มีเด็กห่วงด้วยนะคะ มีเด็กขี้ห่วงด้วย โอ้ยกดหน้าสั่นเลย ไม่ไป
กดยากขนาดนั้นเลยเหรอ
ให้แม่สอนให้แม่สอน
ไหนไหนมา มากดกับแม่นี่มากดกับแม่ อ่าอันนี้เขาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
อ่า
กดตรงที่จับอย่างนี้อ่ะ กด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กดเดินหน้า โอ้
เฮ้ยเฮ้ยแรงแรงแรง
ยแรงมากเลยอ่ะ โอ้โห
โอ้
โอ้เป็นไง เสียงไหมครับ โอ
เจ็บ้
ชอบไหมลูก ชอบครับ
หนูหนูใกล้กับรถฉลาม
โอ้หนูจะจับปลาฉลามเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรีโมทตกให้พี่บอมถือ
เอ้ยโอ้โหตัวใหญ่
โอ้โห เอาโชว์เพื่อนๆสิ
กันน้ำซะด้วย
โอ้
นี
น้องบีเอ็มกับพี่บอมก็ชอบมากเลยนะคะโอ้ย
่ เฮ้ย
อ่าวันนี้แม่เบ้นกับพ่ออาร์ตก็พาน้องบีเอ็มมาเล่นฉลามบังคับที่สระใหญ่ข้างนอกบ้านนะคะ อ่า เดี๋ยวแม่เบ้น ให้ดูนะ โอ้
ไม่รู้
ตอนนี้ปลาเราติดบัวนะคะ พ่ออาร์ตต้องไปเอาออกก่อน <laughs> อ้าวว่ายมาลูก ไหนให้พ่ออาร์ตลองบังคับให้ดูดิว่ามันไปถึงไหน ไปถึงกอบัวสีม่วงไหมพ่อ นู่นกอบัวนู่น ไปถึงไหม โอ้ย ขึ้นฝั่งแล้ว
ถอยหลังนี่ถอยหลัง ถอยหลังนี้
พอมาอยู่สระใหญ่แรงมอเตอร์ไม่ได้แรงเหมือนอยู่ในกำมังนะพ่อนะ ไม่ใช่มันแรงแต่ไม่ได้แบบพูดอย่างนั้นนะ พ่อบังคับไปกอบัวนู่นนี่
กลับไม่ได้
ไม่ใช่กลับได้เดี๋ยวเราเดินไปได้ลูกไปเดินไปตรงนี้มันก็มาถึงเราแล้ว อืม อืม นี่เราก็พาน้อง บี เอ็ม มาเล่นที่สระน้ำใหญ่นะคะเดี๋ยวแม่เบนจะแพน บรรยากาศให้ดูนะ อืม นี่ บรรยากาศกำลังดีเลยพาน้อง บี เอ็ม มาเล่นปลาตอนเย็นๆ
ไปเลยไปเลยไปเลย จะไปแล้วนะ
จะไปไหน อืม ทำไมไม่ขับแรงๆเลยอ่ะพ่อ
ลงไว้ได้ไหม
อืม เลี้ยวปุ๊บว่าเอ้ยหนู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 ลงไม่ได้ครับลูกอันตรายมากนะ อือหือ